smoke แล้วน่าจะเอาของระวังด้วย เก็บของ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 เลยเออแค่นั้นแหละ
โอ้กูโดน report แน่ นั้นโดนไปโดนมา
Better check the surroundings.
หลังล้ม
Hostiles detected.
อยู่ในห้อง
ระเบียง
ระเบียงระเบียง ออกขวาออกขวา
Magnetic bomb out.
เหมือนย่อกลับหลัง
เจ็บมาก
ที่ใหม่เนาะ เหลือที่ใหม่ที่ใหม่
Reloading.
เดี๋ยว ดันผมอ่ะ
สอง ไหวไหว เหลือเตียงข้างหลัง
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยคนคนวิ่งมาคนวิ่งมา
แต่สแกน
High temperature efficiency has been met.
ดูหน้าสองเลย
หน้าสามเลยมั้ง
เหลือหน้าตัวท้ายครับ
สวย
เจ็บมากเจ็บมากหลังนี้หลังนี้ นี่หลังนี้ตัวนึง
มีอีกมีอีก แต่ยังไม่ข้างใน ไม่รู้ข้างในคนหรือเปล่า
ขวาขวาผมขวาผมโอ้ยนี่นี่
ที่นี่ไว้ที่นี่ไว้
High temperature efficiency has been met.
คนละตัว
ชาร์จผม
ชื่อจีน
ตัวเลยสัตว์ เจ็บแล้วเมื่อกี้มันยิงไปอ่ะตัวเดียว
เต็มที่นะ
เต็มที่
อืมแต่งเต็มด้วย
นี่อยู่นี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 ่ กำลังระเบิดเลย
<laughs>
High temperature.
ผมตั้งเหี้ย
High temperature efficiency has
เฮ้ยไม่ใช่
ขอนไม้ปะเนี่ย
มีเสียงคนวิ่งตาม
เพื่อน
ขอนไม้ไอ้เหี้ย
High temperature efficiency has been met.
เราจะได้ทั้งเพจของ
Never mind.
เขาไงเขาต้องวิ่งเข้าเมเจอร์ใหญ่แน่นอน
ล้มหนึ่งหน้าผมตัวนึงหน้าไม่ใช่ใหญ่สองตัวห้องกระจก
ไว้
ไม่รอว่าเฮ้ยนี่มีบัตร
Move to this place. Watch out for ambushes.
หมดแล้วหมดแล้วมันชุบเองได้
ไม่ล้มอยู่
มันชุบเองมันชุบเองมันชุบเอง
High temperature efficiency.
เพิ่งโดดลงมา
น่าจะเพิ่งวิ่งลงมาไม่มีสแกนนะ
ของตีของตีของตี
โอเคโอเค
ล้มหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
รับตีนั้นไปเลยรับตีนั้นไปเลยเดี๋ยวผมรับตีนี้
ไม่โดนแฟลช
เปิดมา
นี่นะอยู่อยู่ข้าง
ไวไว
High temperature.
แกน
สวย
ทำออกเลย
High temperature efficiency has been met.
บอกไว้บอกไว้
ห้าวีพร้อมห้าวีพร้อมเล่นมา
ห้าวิห้าวิ
พร้อมพร้อมพร้อมโอ้สแกนติดเจ็บก็แตกก็แตกเอลูน่าเจ็บมากทำไมวะมันสโมกไม่ใช่สโมกทำไมวะ
เจอตัวเดียวซ้ายเจ็บเจ็บเจ็บหน้าเลยแบ็คยิงฟรีแบ็คไปไหนแบ็ค
มองไม่เห็นวะชิโร่มันโดนซ้ำซ้ำมันในมีมีทีมตรงไหนอ่ะ
เอ่อตรงปลายคอน mark ฟ้า
ฝั่งไหน mark mark mark
mark ฟ้า mark ฟ้า mark ฟ้า
โอเคโอเค
มันล้มอยู่ตรงนั้น
This way.
ไม่ใช่ข้างในนะข้าง
ไม่มีเสียงซ้ายเสียงซ้าย
ซ้ายนอกซ้ายนอกที่ผมยิงล้มอ่ะตรงนี้เลยด้านซ้ายเลยชุบอยู่ชุบอยู่
ปาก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 
Swapping mag.
ไม่มีแมลงไม่มีแมลง
High temperature efficiency has been met.
เออนี่ดูหน้า
เดี๋ยวยูซี่
ที่แยกหนาว
ยูซี่ก็ลงมาแต่ตัวข้างในข้างบน
อ๋อรอสโมคเข้าไปช่วย
Смотри, what have you done?
ขวา
สวย
Let's get this party started! Enemy weakened.
ของจะของ
Watch out for ambush.
น่าจะอยู่ของ
โอเคเหลือตัวเดียว
หน้ารถเลย
You lucky ducky. Be careful next time.
เหลือตัวซ้ายมีหน้าในนั้นล้มมาต้องเก็บ
Let's get pumped up!
น่าจะชุบเลยชุบอีกตัวหนึ่ง
ชุบเสร็จแล้วชุบเสร็จแล้วสวย
เดี๋ยวตัวขวาสองตัว
เดี๋ยวละอยู่ข้างหน้า
Now it's my turn. Dragonflies hit their mark.
ตัวแรงสองตัวเลย
ขวา
ขวาอยู่ขวาชิดสวยโอ้
เนี่ยเป็นพันเฮ้ยนี่
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยแข็งยังวะล้มทุกตัวเลย
เออเขาบอกอะไรพี่
ตรงนี้
Where are you going?
ผมจะเต็มหมดว่ะตอนนี้
มันโดนยิงจากไหนมันไม่รู้ตัวเลย
ผมไม่เจอนะ
พี่เลยเก็บเสียงยิงมันไม่รู้ตัวที่ยิงมัน
นี่แกนปะ
แถวเนี้ยพี่ยิง
อ่าเดี๋ยวขวาเช็คขวาเช็คผม นี่กลางก่อนนี้ ปีนขึ้นบนหัวปีนขึ้นบนหัว
ล้ม
ไป
ตายตาย
ไว้ไว้
ล้ม
เก็บทองผู้สวย ถ้าไม่ใช่หน้าสองคนเดี๋ยวก็เดี๋ยวเรารอรับหลังให้ แคบแคบแรกพี่ดาดิ มันจะไม่มาว่ะ ไปเล่นด้วยไปเล่นด้วย
ล้มหนึ่งเหลือตัวเดียว
เข้ามาชิดชิดแคบแล้ว
รีเลือดพี่รีเลือดรีเลือด
มึงเรียกมึงเรียกมึงเรียกพี่ได้นะฮะ
Better check the surroundings first.
เออบันไดขวาไม่มี
ขวาบันไดขวาบันไดขวาบันไดขวา
ไม่ได้ล็อกให้พี่
Let's get this party started.
ไม่โดน
Reloading.
บันไดครับ
ระเบียงเลย
Watch my back.
บันไดเลยเออ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง แค่ไปเล่นระเบียง
เล่นก่อนก็ได้เล่นก่อนก็ได้
มันขึ้นบันไดซ้ายขึ้นบันไดซ้าย ไม่ใช่บันไดซ้ายมันอยู่ตรงห้องซ้าย วิ่งอยู่ใต้ตีนเนี่ย
ไปได้ศพเพื่อนเขาอะ
มันขึ้นมาอย่างวะ
ยังยัง
ปีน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 
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ตีนกับใต้ตีน
มีตัวหนึ่งนะ อยู่ห้องสิบเจ็ดละ
เจ็บตัว ตรงนี้ เจ็บอยู่อ่ะ
Where are you going?
นี่ขอแดง
ขอแดงวะ
ผมดูให้
Do better next time.
จุบรอข้างล่าง เงียบเงียบเงียบไปเดี๋ยว
ซ่อมเกาะอยู่
มัวแต่ซ่อมโง่ไอ้เหี้ย
Thank you. I mean
แคปนี้ได้ก่อนครับ อุ้ย เหี้ย
พี่ดาวผมแทงให้มา
ขนาดเดียวแคป
ตรงไหน
ห้อง เหี้ย ไอ้เหี้ยกูว่าพี่ Prida โปรอะ
Lighting gas out.